สวัสดีพี่น้อง สิพามาเบิ่งฝน
สวัสดีพี่น้อง สาววรินทร์อินดี้จ้าพี่น้อง
จอยมันคือเป็นตาขี้เดียด <laughs> มันคือเป็นตาขี้เดียดแท้
ถ่ายจะได้ถ่ายคนเป็นตาขี้เดียด
สาววรินทร์อินดี้พี่น้อง มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง เบิ่งฝนพุ้นน่ะ คือโพดคือโพแท้ เข้าแหม ออกไปบ่ได้เพราะว่าย่านฟ้าเด้อพี่น้อง ฟ้าสิผ่า พุ้นน่ะ ลมกำลังมาพี่น้อง อุ้ย เพีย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 พี่น้อง นี่ติล่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง สิพาไปเบิ่งทางอันนี้พี่น้อง จังใดล่ะบาดนี้ โอ้ย ข้อยก็บ่กล้าออกจากนอกบริเวณเฮือนพี่น้อง เพราะว่าลมมาแล้ว อุ้ย ฝนมาแล้ว ปึ้ง ฝนมาแล้ว อุ้ย ฟ้าฮ้องแล้วพี่น้อง คราวหนึ่งเด้อ นี่ทางนี้ก็ครึ้มแฮงแล้วพี่น้อง มึงตัวละปะนะ มึงฟ้า ลมกำลังมาพี่น้อง ครึ้มแฮง ลมแบบแฮงแหม อุ้ย จังใดอะ อุ้ย ลมมาแล้วพี่น้อง อุ้ย ลม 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 เข้าบ้านก่อนนะ เข้าบ้านก่อนพี่น้อง เด็กน้อยเล่นอยู่พู้น ฟ้าก็ฮ้องแล้วพี่น้อง อยู่กับสาววรินทร์อินดี้จ้ะพี่น้อง
มาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้ว ฝนมาตกใส่บ้านสาววรินทร์นะพี่น้อง
ฝากติดตามช่องเพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง สาววรินทร์อินดี้
ฝากติดตามไปเด้อพี่น้อง
เนี่ยคน
สาววรินทร์อินดี้
จอมึงสวยอยู่เด้
ก็สวยแล้วเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นบ่สวยจังไดดอก
บ่กะหน้านี่ หน้าเดิมทุกมื้อเด้ล่ะหนู
หน้านี่แหละ
อุ้ยพี่น้อง อยากจะไปถ่ายให้เบิ่งอยู่ข้างนอก แต่ว่าอยากได้ยินเสียงลมบ่ เออ ย่านฟ้าผ่านะพี่น้อง พวน พวน อุ้ย อุ้ย
เปิดโหมดเครื่องบินแล้ว
บ่ บ่กล้า ย่าน อุ้ยพี่น้อง อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ลมมาทางเจ้าอีกแล้ว มันต้องของ
อุ้ย ลมพัดตึง กำภูกระดึงเขตเมืองเลยพี่น้อง
ลมมาทางเจ้าอีกแล้ว
อุ้ย พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ถ่ายรายงานให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง ลากันไปแล้ว บ๊ายบาย